คลิปนี้นะก็มาถึงเรื่องราวของชาวลัคนาราศีกันนะครับทุกคนชาวกันในช่วงเดือนเมษายนนะครับภาพรวมจะเป็นยังไงเรามาดูกันเลยนะครับ มาเริ่มตั้งแต่ดาวปีกันก่อนเลยนะดาวมฤตยูในภพเดือนศุภะเกี่ยวกับการเดินทางนะครับเกี่ยวกับญาติผู้ใหญ่เกี่ยวกับความสำเร็จ ต่างถิ่นแดนไกลออนไลน์นะ มีโอกาสเกิดขึ้นกับชาวกันนะแต่ที่ต้องระวังก็เกี่ยวกับสุขภาพของญาติผู้ใหญ่อาจจะมีเกณฑ์การเจ็บป่วยเพราะฉะนั้นใครที่แบบดูแลญาติผู้ใหญ่ในช่วงนี้ก็ดูแลท่านให้ดีๆนะครับแต่ว่าดาวตำแหน่งนี้เขาอยู่อีกประมาณ6ปีนะก็อย่าเพิ่งไป ตกใจนะ เราแค่ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดก็พอแล้วนะครับ ความสำเร็จการเดินทางอะไรพวกนี้มันมีโอกาสเกิดขึ้นกับชาวกันได้นะครับ แล้วก็ มาดูดาวปี ดาวเสาร์บ้าง ดาวเสาร์ก็เป็นดาวปีอีกหนึ่งดวงนะครับในช่วงนี้ดาวเขายังไม่ได้ย้ายนะประมาณพฤษภานี่ดาวตรีเทพเนี่ยจะย้าย ทั้ง3ดวงเลย ก็มีการเปลี่ยนแปลง ทุกราศีแน่นอน นะแต่ว่าในช่วงเดือนเมษาเนี่ย ดาวเขายังไม่ได้ย้ายเนาะก็ทายแบบเดิมไปก่อนเนาะ ดาวเสาร์นะครับดาวเสาร์เขาอยู่ในเรือนปุตตะไปอยู่ในภพเรือนอริก็ต้องระวังเกี่ยวกับบุตรบริวารเจ็บป่วยนะครับระวังมีปัญหากับบุตรบริวารการพูดการคุยอะไรก็อย่าใช้อารมณ์ นะอย่าใช้อารมณ์ค่อนข้างที่จะแบบ ถึงลูกถึงคนน่ะก็ต้องระมัดระวังเรื่องอารมณ์ด้วยนะส่วนเรื่องการเจ็บป่วยบุตรหลานบริวารตัวเรานี่แหละอยู่ในภพเรือน อริด้วยก็มีเกณฑ์การเจ็บป่วยอาจจะเป็นโรคติดต่อนะถ้าใครดูแลลูกหลานในช่วงนี้ก็ดูแลด้วยความระมัดระวัง อย่าไปติด อะไรกับ มาด้วยอ่ะเพราะว่ามันจะพาให้เสียงานเสียการนะครับสำหรับชาวกันนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวพอ วันที่11เมษายนเนี่ยดาวพุธเขาก็ย้ายนะ ปัญหาต่างๆที่เกี่ยวกับบริวารลูกหลานอะไรประมาณนี้ก็น่าจะดีขึ้น นะ แล้วก็ดาวเสาร์ตำแหน่งนี้ก็เกี่ยวกับการลงทุนอะไรใหม่ๆก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับการเสี่ยงโชคการลงทุนอะไรใหม่ศึกษาให้ดีๆนะอย่าใช้อารมณ์ อย่าวู่วามอ่ะต้องศึกษาข้อมูลให้ดีๆก่อนที่จะลงทุนนะครับ มาดูดาวราหูนะครับทุกคนดาวราหูเนี่ย ไปอยู่ในเรือนปัตตนิชาวกันตอนนี้ ได้เกณฑ์พินทุบาทนะครับราหูเล็งรักระวังหงุดหงิด กับคู่ครองคนรักนะครับระวังมีปัญหา ค่อยๆคุยกันนะ ส่วนคนโสดก็ต้องระวังคนเข้ามาอย่าวู่วามอย่าใช้อารมณ์ นะครับค่อยๆดูค่อยๆตัดสินใจไปนะครับช่วงนี้ ชาวกันก็เรื่องของความรักก็อาจจะแบบ เวลาใครเข้ามาอาจจะไม่ยับยั้งชั่งใจอาจจะเน้น เรื่องอารมณ์เป็นหลักนะเพราะฉะนั้นต้องตั้งสตินะครับเรื่องของความรัก แล้วก็เรื่องของการ ค้าขาย ราหูตำแหน่งนี้ ก็ระวังมีปัญหากับคู่ค้าคู่สัญญานะครับพูดคุยอะไรก็ ตกลงกันด้วยเหตุและผลเอกสารต่างๆนานาก็ต้องดูให้ดีๆนะครับจะได้ไม่มีปัญหาตามมานะครับ การลงทุนการอะไรก็ ตรวจสอบให้ดีๆว่ามันเป็นไปได้ไหมอะไรที่เป็นโฆษณาชวนเชื่อ ชวนหลอกให้เราลงทุนนู่นนี่นั่นต้องศึกษาให้ดีๆนะครับ แล้วก็พฤหัสนะดาวปัตตนิ ไปอยู่ในเรือนสุภะนะครับ ก็มีเกณฑ์อาจจะมีเกณฑ์แบบ ดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวเกี่ยวกับความรักใช่ไหมคนรักคู่ครองอาจจะ ขยับขยายหน้าที่การงานแล้วมีเกณฑ์การเดินทางอาจจะไปทำงานไกลๆหน่อยช่วงนี้ก็เป็นได้นะ อันนี้ก็เป็นภาพรวมๆนะดาวปีของชาวกันทีนี้มาดูดาวเดือนกันบ้างนะครับทุกคน มาดูดาวประจำตัวกันก่อน ดาวประจำตัวของชาวกันก็คือดาวพุธนะดาวพุธในช่วงเมษาเนี่ยอยู่ในภพเรือนอริ นะก็อย่างว่านะมีเกณฑ์การเจ็บป่วยแล้วก็เหนื่อยกับการแก้ปัญหาเหนื่อยกับโปรเจกต์ใหม่ๆเหนื่อยกับบุตรบริวารลูกหลาน นะครับแต่เหนื่อยยังไงก็สามารถจัดการได้นะ4กับ7เขาเป็นคู่สมพลนะ เหมือนกับว่า แก้ไขปัญหาแล้วก็ มีความสำเร็จเกิดขึ้น นะทะเลาะกันก่อนเพื่อที่จะนำไปสู่ความสำเร็จก็ได้ อาจจะทะเลาะความเห็นไม่ตรงกันกับบริวาร นะขัดกันก่อนแล้วก็ค่อยพัฒนาไปด้วยกันก็เป็นได้ นะครับ แล้วก็ดาวพุธเขาก็มาจากการงานด้วยนะดาวพุธเขามาจากกรรมะด้วยงานก็เหนื่อยกับการงานเกี่ยวกับการแก้ปัญหาด้วย นะระวังเรื่องสุขภาพด้วยละกันสำหรับชาวกันเนาะ มาดูดาวศุกร์นะครับทุกคนดาวศุกร์เป็นดาวการเงินนะ ดาวศุกร์ยังอยู่ในราศีมีนนะภพปัตตนิได้ตำแหน่งอุดการเงินน่ะค่อนข้างดีนะเกี่ยวกับการลงทุนการใช้จ่าย ในช่วงเดือนเมษายนนะครับแต่ต้องระมัดระวังนะศุกร์อยู่กับราหูระวังใช้เงินมือเติบระวังใช้เงินแบบ ไม่ได้วางแผน นะต้องระวังเรื่องเกี่ยวกับการใช้จ่ายด้วย ใช้เงินในการแก้ปัญหาก็ได้ก็ต้องใช้แบบ รอบคอบมีสติ นะในเรื่องของการเงิน แล้วก็ ดาวศุกร์เขาก็อยู่คู่กับดาวอาทิตย์เนี่ยมันก็มีเกณฑ์การใช้จ่ายเงินแบบปุบปับฉับพลันก็ได้ นะใช้จ่ายไปกับคนรักคู่ครองก็ได้นะในช่วงนี้มีเกณฑ์การลงทุนเพราะฉะนั้น ชาวกันในช่วงเดือนเมษายนเนี่ยมีเกณฑ์การใช้จ่ายเงินค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นวางแผนการเงินให้ดีๆนะครับ ทีนี้มาดูเรื่องเกี่ยวกับการงานนะครับการงานของชาว กันนะ ก็คือดาวพุธเป็นดาวดวงเดียวกับดาวประจำตัวเลยนะดาวการงานมาอยู่ในราศีกุมนะภพเรือนอริอยู่คู่กับดาวเสาร์ได้ตำแหน่งคู่สมพลนะงานมีปัญหางานเหนื่อยงานแก้ไข นะครับแต่งานสามารถผ่านลุล่วงไปได้ดีนะแต่มันจะเหนื่อย นะแล้วเดี๋ยวพอประมาณ11เมษายนเนี่ยดาวพุธก็ย้ายมาที่มีนนะครับ ก็เริ่มจะลงตัวมากขึ้น ในตำแหน่งนี้ปัญหาต่างๆนานาก็เริ่มจะ ลงตัวเริ่มจะเข้าที่เข้าทางเริ่มจะเห็นเงินเริ่มจะเห็น ผลลัพธ์มากขึ้น นะครับนี่คือเรื่องของการงานนะครับ อีกเรื่องนึงที่ไม่พูดไม่ได้เลยนะครับความรักของชาวกันดาวความรักก็คือดาวพฤหัสนะครับอย่างที่บอกตอนแรกพฤหัสอยู่ในภพเรือนสุภะ มีเกณฑ์คนรักนะมีเกณฑ์เดินทางนะจะเดินทางด้วยเหตุผลอะไรเนี่ยมันเป็นไปได้2อย่างก็คือ1ก็คือแบบมีปัญหาขัดแย้งกันแล้วก็คนรักอาจจะอยู่ห่างกับเรานะครับอาจจะไปต่างถิ่นต่างแดนอาจจะเดินทางแบบห่างๆกันบ้างช่วงนี้หรือไม่ก็อาจจะไปรับหน้าตำแหน่งหน้าที่การงานนะครับหรือรับมอบหมายงานให้ไปประจำต่างจังหวัดไกลๆต่างประเทศอะไรประมาณนี้ ก็เป็นไปได้ นะด้วยอิทธิพลของดวงดาวแล้วก็ตำแหน่งของดาวตำแหน่งนี้ก็ ต้องระวังถ้าเกิดไปดีก็ไม่เป็นไรนะแต่ถ้าเกิด ไปเพราะว่ามีปัญหากันเนี่ย ก็ต้องค่อยๆคุยกันนะดาวตำแหน่งนี้ ต้องระวังเรื่องการใช้อารมณ์อย่างมากเลยนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็น อีกเรื่องนึงดาวอังคารแหมพี่ตี๋เกือบลืม ดาวอังคารเนี่ยดาวอังคารเขามาจาก สหัชชะแล้วก็อรินะ โชคลาภ ของชาวกัน มาจากการเดินทางนะครับ มาจากการเดินทางการเข้าสังคมการพบปะเพื่อนฝูงนะจะนำพาโชคลาภความสำเร็จเรามาให้แต่ไม่ได้ได้เยอะๆนะอาจจะได้แบบพอเป็น นิดๆหน่อยๆนะเพราะดาวตำแหน่งนี้เขาเป็นนิดอยู่เขาไม่ได้ได้เยอะอะไรมากมายนะครับก็ เวลาเดินทางไปไหนไกลๆอ่ะก็ลองเสี่ยงโชคดูก็ได้หรือไม่แบบเพื่อนฝูงอะไรเงี้ย อะไรที่มันเกี่ยวกับ เลขการเดินทางเลข สมมติเราไป หาเพื่อนหาอะไรเงี้ยเอาเลขที่มันมีความสัมพันธ์กับ คนใกล้ตัวคนใกล้ชิดเราก็ได้ แล้วก็โชคลาภก็มาจากการแก้ปัญหา โชคลาภมาจากหน้าที่การงานการแก้ปัญหาของชาวกันนะเหมือนกับว่าแก้ปัญหาอะไรได้แล้วก็มีโอกาสที่จะได้รับ ผลตอบแทนกลับมานะคือไม่ได้อะไรมาแบบง่ายๆอ่ะต้องเหนื่อยก่อนนะครับสำหรับชาวกัน นะ ที่ต้องระวังนะครับก็เรื่องสุขภาพนะ อย่าหักโหมจนเกินไปนะครับแล้วก็ถ้าเกิดจะอยู่ใกล้ชิดกับคนป่วยก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเองด้วย นะครับ แล้วก็เกี่ยวกับการลงทุนอะไรที่มันใหม่ๆอะไรที่มันชักชวนโน้มน้าวจิตใจ ชาวกันก็อย่า เพิ่งวู่วามศึกษาข้อมูลให้ดีๆก่อนการลงทุน นะแล้วก็เรื่องของความรักก็อย่าใช้อารมณ์ค่อยๆคุยกัน ใครเข้ามาใหม่ๆพูดคุยกันชักชวน กันแบบ บางทีเรา ช่วงที่ราหูเล็งเนี่ยมันอาจจะหน้ามืดตามัวเล็กน้อยนะครับก็ต้องตั้งสตินิดนึงในเรื่องของความรัก นะครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมๆของชาวลัคนาราศีกันในช่วงเดือนเมษายนนะครับก็ขอให้ดูดวงให้สนุกนะครับแล้วก็มีสติในทุกวันและทุกวันก็จะเป็นวันของเรานะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ